ดวงเดือนมีอาชีพเป็นคนรับจ้างเข็นของส่งตามร้านอยู่ในตลาดสำเพ็งหน้าที่ของเธอก็คือการส่งผักส่งเสื้อผ้าจากร้านต่างๆเพื่อบริการไปส่งที่รถของลูกค้าได้ค่าแรงวันหนึ่งไม่กี่บาทและอยู่ๆมาวันหนึ่งดวงเดือนต้องไปรับกระเพาะปลาและยาจีนจากร้านของเฮียเสงร้านนี้จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ตรงหน้าร้านนะเธอชื่อว่าเจนกเจนกเนี่ยเป็นเมียของเฮียเสงเธอมีนิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นโดยเฉพาะกับดวงเดือนใหญ่ดวงเดือนหล่อนมันก็แค่เด็กส่งของในตลาดมันจะไปมีอนาคตที่ดีได้ยังไงอ่ะสู้ฉันก็ไม่ได้ได้ผัวรวยเฮียเสงเขาเป็นถึงเจ้าของร้านกระเพาะปลาเลยนะเนี่ยเจ๊นกก็พูดสนุกปากแล้วก็พากันหัวเราะไปพร้อมๆกับเด็กในร้านอีก2คนที่เป็นลูกน้องของเจ๊ดวงเดือนได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่ยิ้มไม่ตอบโต้อะไรเธอคิดในใจว่าคนเรามันจะดีได้มันต้องดีมาจากข้างในไม่ใช่แค่คำพูดและเธอก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันให้ดีที่สุดก็พอวันหนึ่งขณะที่ดวงเดือนกำลังเอาของขึ้นรถเข็นจะพาไปส่งให้ลูกค้าจังหวะนั้นก็มีคนจีนคนหนึ่งท่าทางร่ำรวยชื่อว่าหวังเฉาเดินเข้ามาในร้านด้วยสีหน้าอันโกรธเกรี้ยวคนจีนพูดภาษาอังกฤษใส่เจนกบอกว่าลูกน้องของเจนกก็จัดยาสมุนไพรส่งไปที่จีนผิดตอนนี้ลูกค้าที่จีนกำลังโวยวายอย่างมากเจ๊ต้องรับผิดชอบเจนกฟังภาษาอังกฤษไม่ออกคนจีนก็เลยพูดจีนใส่แต่ก็นั่นแหละต่อให้จะเป็นภาษาจีนเจนกก็ฟังไม่ออกอยู่ดีคนจีนคนนั้นก็เลยรู้สึกโมโหและก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไปว่า I will call the police เจนกได้ยินคำว่า police police ก็ตกใจรู้แค่เพียงว่ามันแปลว่าตำรวจเธอไม่รู้จะทำอย่างไรหันไปหาลูกน้องคนไหนก็ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษหรือจีนได้สักคนแต่แล้วอยู่ๆดวงเดือนก็เข้ามาช่วยแล้วก็ทักพูดกับคนจีนว่า Can I help you คนจีนหันมาทางดวงเดือนแล้วก็พูดกับดวงเดือนเป็นภาษาจีนพยายามเล่าให้กับดวงเดือนฟังว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นดวงเดือนก็ตอบกลับเป็นภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะนั่นน่ะทำให้คนอื่นที่เห็นสถานการณ์ตอนนั้นอึ้งและก็ตะลึงว่าดวงเดือนเป็นแค่คนส่งของในตลาดแต่ดวงเดือนสามารถพูดได้สองภาษาเลยเหรอดวงเดือนน่ะพูดทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนกับคนจีนจนได้ใจความว่าเขาต้องการให้เปลี่ยนสินค้าให้ด่วนก่อนที่ความเสียหายมันจะมากไปกว่านี้ดวงเดือนน่ะรีบบอกกับเจ๊นกนะแต่เจ๊นกก็ลนลานแล้วก็พูดว่าแล้วจะให้ฉันน่ะพูดกับเขายังไงฉันพูดไม่เป็นหรอกนะบอกเขาด้วยว่าฉันเปลี่ยนให้ฉันพูดจีนไม่เป็นอังกฤษก็ไม่ได้ดวงเดือนก็พยักหน้าแล้วก็อาสาเป็นคนกลางให้สุดท้ายพวกเขาก็ช่วยกันเปลี่ยนสินค้าได้อย่างทันท่วงทีหลังจากวันนั้นลูกค้าชาวจีนคนนี้ก็มาบอกกับเฮียเสงนะว่าถ้าต่อไปเขาต้องซื้อของที่ร้านนี้เขาจะขอคุยกับดวงเดือนแค่คนเดียวถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ซื้อเฮียเสงก็ยินดีและก็ยอมนะเพราะคนจีนคนนี้เป็นเศรษฐีสั่งของในร้านแต่ละทีเนี่ยยอดไม่ต่ำกว่าหลักล้านนับตั้งแต่นั้นดวงเดือนก็เลยกลายเป็นล่ามให้กับเศรษฐีจีนคนนี้มาโดยตลอดพวกเขาทำงานกันได้อย่างถูกคอนะจนทำให้เศรษฐีคนนี้ประทับใจมากและยินดีจะให้เงินเดือนกับดวงเดือนเนี่ยเดือนละ 50,000 บาทเลยนะชีวิตของดวงเดือนดีขึ้นเธอไม่ต้องเข็นของในตลาดแล้วแต่กลับไปเป็นผู้ช่วยของคุณหวังเฉาแทนเธอได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศมีเงินส่งกลับไปให้พ่อแม่ใช้หนี้ที่ต่างจังหวัดและยิ่งทำงานนานความสัมพันธ์ของเธอกับเศรษฐีจีนก็ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นด้วยความที่ดวงเดือนเป็นคนขยันและก็จริงใจคุณหวังเฉาก็เลยชอบพอในตัวของดวงเดือนอย่างเปิดเผยไม่นานนักเขาขอดวงเดือนแต่งงานจากคนเข็นของในตลาดกลายเป็นได้เงินเดือน 50,000 และตอนนี้ก็กลายเป็นเมียของเศรษฐีจีน ถือเงินใหญ่ในบ้านไปทันที วันหนึ่งดวงเดือนกลับมาที่ร้านของเจ๊นกในฐานะลูกค้ารายใหญ่ ตอนนี้เธอกลายมาเป็นคนสั่งของแทนคุณหวังเฉาแล้วนะ เจ๊นกเดินมาขอโทษดวงเดือนที่เคยพูดดูถูกในอดีต เธอถามว่า นี่ดวงเดือนฉันขอโทษนะที่เคยพูดดูถูกเธอว่าแต่เธอเนี่ยทำไมเธอเก่งจัง พูดได้ตั้งสองภาษาไปเรียนมาจากที่ไหนเนี่ย ดวงเดือนยิ้มอย่างจริงใจแล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้เรียนมาจากที่ไหน เธออ่านหนังสือเอง เป็นหนังสือของครูพี่แอนชื่อว่าพูดจีนอังกฤษคล่องทุกสถานการณ์ คือพูดง่ายๆว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็สามารถพูดได้สองภาษาในเล่มเดียวเลยนะ ดวงเดือนพูดพลางก็หยิบหนังสือขึ้นมาให้กับเจ๊นก เธอบอกว่าถ้าอยากเก่งก็ต้องฝึก ยิ่งฝึกได้หลายภาษาก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง และก็ให้บอกกับตัวเองเสมอนะว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน ยิ่งเรียนก็ยิ่งทำให้เรารู้ชีวิตเราก็จะดียิ่งขึ้นทุกวัน ละครเรื่องนี้เนี่ยจบลงแล้วนะ เป็นอย่างไรกันบ้างสนุกไหม และถ้าใครสนใจอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ พูดจีนอังกฤษคล่องทุกสถานการณ์กับ 1,000 ประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน ก็สั่งกันได้นะ พวกเราปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ไปสั่งกันได้เลย และถ้าใครชอบละครเรื่องนี้ฝากแชร์กันด้วยนะครับ